อ่าสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม อัปเดตเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า CBR พัน อาร์ อาร์ นะครับผมตัวนี้เป็นตัวจดประกอบนอกนะครับผมทะเบียนแท้นะครับผม คันนี้ปี สองพันสิบ นะครับผมใส่แฟริ่งเป็นตัวโฉมกระต่ายนะครับผมเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ สภาพหล่อมากครับรถเนียนๆเลยครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับ แฟริ่งเดิมโฉมนกแก้วมีให้นะครับผม สภาพสวยนะครับทะเบียนแท้ศูนย์ตรงเลขไมล์สามหมื่นนะครับผมคันนี้ รับรองสวยแน่นอนครับไม่ผิดหวังครับคันนี้ หล่อๆเลยครับ รถสวยครับไม่มีชนไม่มีประวัติชนหรือล้มหนักหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ มีรอยหินกระเด็นใส่นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้รอยล้มรอยอะไรนะครับ สวยมากครับคันนี้ ใครหาอยู่คันนี้รับรองไม่ผิดหวังครับ ขับดีครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ ครั้งเดียวติดนะครับ รอบเดินนิ่งๆนะครับ เงียบๆนิ่งๆครับ คันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ล้อเป็นล้อมาเชสนะครับผมแต่เป็นมาเชสตัวเก่านะครับผม โดดเด่นแน่นอนครับ เกียร์โยงนะครับผม ปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับผมมีก้านก้านเบรกนะครับ รวมสวยมากครับ ชุดสีอะไรยังสวยหมดนะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน แปดหมื่นเก้าพันนะครับผมหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับผมได้ครับ CBR พันนะครับผม ทะเบียนแท้นะครับผม ปีนี้ไมล์นี้ถือว่าไม่เยอะนะครับผม สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจเลยนะครับผมร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อีกร้านหนึ่งก็อยู่เชียงใหม่นะครับร้านปอบิ๊กไบค์นะครับ ระวังบุคคลแอบอ้างนะครับผมทางที่ดีคอดูรถได้คอดูเลยนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับ สวยมากครับ รูปเพิ่มเติมติดติดตามได้ที่เพจเลยนะครับ เดี๋ยวลงไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจหรือช่อง YouTube ร้านออมบิ๊กไบค์ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เออ แล้วก็ลืมบอกเล่มเพิ่งปิดไฟแนนซ์นะครับ ของเงินติดล้อครับ รอเล่มแป๊บหนึ่งนะครับ เรื่องเอกสารไม่มีปัญหาครับ เพราะเจ้าของร้านเป็นคนไปปิดเองนะครับผม ซื้อขายครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะไม่ได้เล่มหรืออะไรครับ ไม่ได้เล่มยินดีคืนเงินเต็มจำนวน แถมค่าเสียเวลาให้ด้วยครับ อ่า คันนี้ใครหาอยู่รับรองว่าคุ้มจบแน่นอนครับ ศูนย์ตรงสต็อปเปอร์สวยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ